ปล่อยให้หลายตัวขาดทุนลึกและพอร์ตเนี้ยต้องรื้อเยอะนะครับตัวที่หนักสุดเนี่ยลงไป 71% นะ
งั้นสรุปว่าพอร์ตนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการอู่ซ่อมพอร์ตนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 14 วันนี้นะครับเป็นพอร์ตของคุณโก
ครับ
นะครับ ชื่อในวงการก็ขออนุญาตเรียกพี่โกแล้วกัน เพราะว่าพี่โกอายุ 52 ปี ถ้าดูจากโปรไฟล์เนี่ยอายุ 52 เราจะเริ่มด้วยระดับความเสี่ยงแบบ Life Stage ซึ่งระดับความเสี่ยงแบบ Life Stage นะครับสำหรับอายุ 52 ปีก็จะอยู่ที่ระดับปานกลางหรือระดับ 3 นะฮะ แต่พี่โกเนี่ยก็มาเปิดบัญชีกับ Treasurist และทำแบบประเมินความเสี่ยงได้ระดับ 4 แปลว่ายอมรับความเสี่ยงและก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มากกว่า
ครับ
Life Stage ดังนั้นเหมือนเดิมพี่เก่งก็จะแนะนำว่าให้ไปใช้ระดับความเสี่ยง
ใช่ครับ
4 เพราะว่าเปิดโอกาสมากกว่า แล้วก็พี่โกเนี่ยรับความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็รับความเสี่ยงเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ได้ ก่อนที่จะไปดูว่าเราจะไปจัดการพอร์ตพี่โกยังไง มาดูต้นทางก่อน
ครับ
นะครับ พี่เก่งช่วยบอกหน่อยว่าหลังจากที่เราดูมาพอร์ตพี่โกมาทั้งหมดตอนนี้ปัญหาของพอร์ตพี่โกคืออะไร
ปัญหาของพอร์ตนี้ครับก็จะคล้ายๆกับหลายตอนที่ผ่านมาคือว่า ข้อแรกเนี่ยมีตราสารทุนมากเกินนะครับระดับความเสี่ยง4เนี่ยควรจะมีตราสารทุนประมาณ 50%
ครับ
นะครับพอร์ตต้นทางของพี่โกเนี่ยมีมาแล้ว 77% เกินไปพอสมควรแต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือไส้ในเนี่ยปล่อยให้หลายตัวขาดทุนลึก
เออใช่ครับ
นะครับ ตัวที่หนักสุดเนี่ยลงไป 71% นะเดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดนะครับแล้วก็อีกหลายตัวลงระดับไป 50% ก็มี
ครับ
นะครับเต็มไปหมดเลยจำนวนกองทุนไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ14กองนะครับแต่หลายกองซ้ำซ้อนกันนะเช่นลงในกองหุ้นจีนมีในนี้มี3กองเลยวิธีแก้ก็คือรวบรวมมาให้เหลือกองน้อยลงนะครับอันนี้เดี๋ยวเราบอกปลายทางก่อนจะเป็นเหลือ8กองเท่านั้นนะแล้วก็ปรับสัดส่วนให้ตราสารทุนเนี่ยไม่เกินระดับความเสี่ยง4
อ๋อ นิดนึง14กองเนี่ยเราดูน้อยไปเลยนะเทียบกับหลาย
ครับ
EP ที่ผ่านมา
สถิติใหม่มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมารอดูกันสถิติใหม่
เดี๋ยวมารอดู
โอ้โหเห็นแล้วแบบ
ครับ
spoil ก่อนเลย ทำ new high อีกแล้ว
<laughs>
โอ้โห แต่14กองถือว่าโอเคไหม
ก็น้อยกว่านี้ก็ดีเราจัดได้ครับครับผม
โอเค นะครับเพราะฉะนั้นไปเริ่มดูกันเลยว่าพอร์ตพี่โกเป็นไงบ้าง
ครับ ยกมาบางตัวที่อยากจะพูดถึง นะครับตัวแรกเป็นกอง RMF หุ้นจีนก่อนนะครับพี่โกลงทุนไปประมาณ 280,000 นะครับอันนี้โดนไปแล้วเกินครึ่งขาดทุนไป 53%
อ๋อ
นะครับจีนต้องไปกว่านี้เกิน1เด้งถึงจะแค่เท่าทุนนะครับลงไปลึกมากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกองทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับลงไปประมาณ
ครับ
200,000 ก็ขาดทุนไป 17%
โอ้
นะครับ
กองภาษีพี่โกเนี่ยทั้งหมด4กองนะครับหนักๆอ่ะ
ครับ
ไปละ2กอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยกองภาษี RMF เนี่ยก็ขาดทุนไปประมาณ 16% นะครับถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ
ครับ
150,000 บาทอ่ะมาดูกองทั่วไปกันต่อ
ครับที่เหลือเป็นกองทั่วไป10กองเราจะเลือกมาบางกองนะครับตัวแรกที่อยากพูดถึงเนี่ยเป็นกองหุ้นอินเดียนะครับที่โกลงไป 200,000 บาทแต่ว่าขาดทุน 20% ทั้งที่หุ้นอินเดียเนี่ยดัชนีหลักของเขา Sensex เนี่ยทำ new high
เพิ่ง all time high ไป
ไปเมื่อสัปดาห์นี้
สัปดาห์ที่แล้ว
แล้วจริงๆข้อมูลนี้เรา to be fair เราได้มาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ว่าหุ้นอินเดียเนี่ยมีความเติบโตโดดเด่นต่อเนื่องนะเขาเรียกว่าทำ all time high แทบจะทุกปีด้วยซ้ำนะครับการที่ยังขาดทุนอยู่ 20% น่าเสียดาย
จริงครับ
ต่อไปเป็นหุ้นเวียดนามพี่โกมี2กองเลยขาดทุนทั้งคู่เลยครับ
โอ้ครับ
ที่อยากจะยกมาพูดคือกองหนึ่งเนี่ยลงไปประมาณ 240,000 นะครับขาดทุนไป 27% นะฮะก็น่าเสียดายเหมือนกัน
ซึ่งถ้าดูทั้งสองกองของเวียดนามเนี่ยก็คือทุนประมาณ 440,000
ครับ
เหลือประมาณ 360,000 ขาดทุนไป 80,000 กว่าบาท
ครับ
เกือบเรียกว่า 19%
ครับ
จริงๆเวียดนามเนี่ยเพื่อนเขาก็วิ่งกันเยอะนะเท่าที่เราเห็น
ใช่จริงๆเขาเองเนี่ยช่วงปลายปีที่แล้วถึงต้นปีนี้เขาวิ่งนะครับเป็นกองที่เราแนะนำ
ครับ
มาตลอดเลยนะครับใน Treasurist Fund Traffic Control เนี่ย
อืม ครับ
นะครับเราแนะนำเวียดนามมาพักใหญ่แล้วนะครับแปลว่าอันนี้น่าจะเข้ามาที่จุดที่สูงก่อนหน้านี้อีกเหมือนกันนะครับถ้ามีคนทักให้สลับออกสักหน่อยก่อนเนี่ยก็จะสบายกว่านี้นะครับต่อไปหุ้นจีน
อืม อืม ครับ
นะครับหุ้นจีนที่ถือมานานเจ็บกันแทบทุกคนนะครับเพราะว่าควรจะไปนานแล้วหรือไม่ก็ควรจะเพิ่งมาเข้าตอนนี้นะครับใครที่ถืออยู่ถือมาแล้วถืออยู่ถือต่อไปเนี่ยเหนื่อยพี่โกมีหุ้นจีน2กองนะครับตอนแรกมีหุ้นจีน
อืม ครับ
RMF ด้วยนะ1กองอันนั้นก็เจ็บเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหุ้นจีนปกติก็เจ็บพอๆกันเลยนะครับ2กองนี้ให้ภาพรวมเลยนะครับเพราะมันใกล้เคียงกันมาก
อา อืม ครับ
ลงไป 400,000 กว่าบาท
อืม
นะครับขาดทุนไป 54%
เกินครึ่งแล้ว
เกินครึ่งนะครับจีนต้องไปอีกเกินเด้งนะพี่โกถึงจะแค่เท่าทุน
อา เฮ้ยซึ่งถ้าดูตอนนี้กองทั่วไปที่โก2กองหุ้นจีน RMF หุ้นจีนเกินครึ่งไปแล้วทั้ง3กองเลย
ครับผม
โอ้
ก็ไม่เป็นไรเรามาช่วยกันดูตอนนี้นะครับ
ครับอืม
อีกกลุ่มที่อยากพูดถึงนะหลาย EP เราพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าน่าเสียดายก็คือกลุ่มที่เป็นธีม
อืม
นะครับพี่โกมี2กองก็หุ้นเทคที่ลงทุนใน ARK นะ Disruptive Innovation Fund ปลายทางเป็นกองนั้นนะครับหลายบลจ.พาไปกองนี้แล้วเจ็บกันทั้งหมดเลยนะครับกองนี้พี่โกลงค่อนข้างเยอะนะ
อา อืม ครับ อา ครับ
400,000 กว่าบาทนะครับขาดทุนไป 71%
โอ้โฮแปลว่าตอนนี้ถ้ามัน2เด้งก็ยังไม่เท่าทุนเลยนะ
ยังไม่เท่าทุนครับต้องไปไกลกว่านั้น้คืออันนี้มันใกล้จะขาดทุนเหลือแค่1ใน4อ่ะ
โอ อืม
อันนี้คือหนักนะครับ
เออ
ก็ที่ผ่านมาถ้าย้อนเวลาได้ควรขายก่อนนานแล้วนะครับแต่เรามารู้วันนี้ก็เราช่วยเท่าที่มีอยู่นะครับปลายทางเนี่ยโอเค
อืม อย่างที่พี่เก่งพูดมาตลอดหุ้นพวกธีมหรือกองทุนพวกธีมเนี่ย มันมักจะได้อานิสงส์จากสถานการณ์บางอย่าง
ครับ
และแน่นอนสถานการณ์นั้นมันก็จะมีอายุของมัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนเข้าไม่ผิด
ครับ
แต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันถึงจังหวะที่เราเห็นสถานการณ์มาเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ยอันเนี้ยต้องออกถ้าไม่ได้ดูเองต้องมีคนช่วย
ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ ดังนั้นอีกกองหนึ่งในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นลงทุนใน Digital Health นะครับ
อืม
ลงไป 260,000 นะครับ ขาดทุนไป 31% ก็หายไป 1 ใน 3
ดูแล้วอาจจะมาช่วงโควิดเหมือนกันนะ
คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็นไปได้ ครับ
ขาดทุน 1 ใน 3 เนี่ย 31% แปลว่าต้องกลับขึ้นไป 50% โดยประมาณ
อืม
นะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกัน ระยะยาวมากๆมีโอกาส แต่ยาวเท่าไหร่บอกไม่ได้
ครับ
นะครับ ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์อย่างตอนที่เราเข้าไปซื้ออีกนะ มันถึงจะหลุดได้เร็วนะครับ
อืม
นอกนั้นโอกาสผมว่ามองว่ายากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถึงเป็นที่มาว่าพอร์ตเนี้ยต้องล้างเลยนะครับแล้วไปดูที่ปลายทางแทน
อืม อืม โอเค
ครับภาพรวมของพอร์ตพี่โกนะครับ มีเงินต้นทุนเนี่ย 3 ล้าน 1นะครับ ขาดทุนไป 30%
โอ้
นะครับ เป็นเงิน 903,000นะครับขาดทุนไปนะครับ
ที่ขาดทุน
ก็จะเหลือเงินมาให้เราช่วยดูเนี่ย 2 ล้าน 1 เกือบ 2 ล้าน 2ครับ
จริงๆก็น่าเสียดายเนาะเพราะว่ามันมีหลายๆกองหรือสินทรัพย์ที่ไปลงทุนเนี่ยจริงๆเราก็เห็นเพื่อนเขาก็วิ่งกันไปเยอะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ไปตามเพื่อน
ครับ ครับ
นะครับอาจจะเป็นด้วยช่วงจังหวะที่ซื้อก็ได้
ใช่ ต้องเน้นย้ำว่าธุรกิจของหุ้นที่อยู่ในกองทุนเนี่ยไม่ได้แย่อะไรนะครับ แต่ราคาที่เราซื้อเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่ถูกเร่งขึ้นไปมากเป็นพิเศษ ธุรกิจดีต่อโลกหลายอันแน่นอนนะสนับสนุนนะครับ
อืม
แต่ราคาเนี่ยอยากให้ดูใกล้ชิดนะ โดยเฉพาะถ้าเรารู้ว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกองซิ่งนะครับ ดูใกล้ชิดนะ เช่นยกตัวอย่างถ้าเราพูดถึง Treasurist Fund Traffic Control เนี่ย เราจะมีกองที่ชื่อ AFP Digiblock นะครับ
อา
ถ้าใครตามดูเนี่ยจะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยเขากำไรไป 70-80% แต่เราบอกชัดเจนว่าอันนี้ผันผวนสูงนะ แล้วเราดูให้ใกล้ชิดว่าเมื่อไหร่เข้าเมื่อไหร่ออก
อืม
ตอนนี้มันแค่ยังถือได้ วันหน้าไม่แน่นะครับ
อืม
ต้องตามดูกัน
งั้นสรุปว่าพอร์ตนี้
ต้องล้างพอร์ตครับ
ล้างพอร์ตครับ เห็นต้นทางแล้วนะครับถึงเวลาครับที่จะพาพี่โกไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วยกันพี่เก่งครับเราเริ่มยังไงดี
ภาพรวมก่อนนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยจาก
อืม
14 กองนะครับ มาเหลือ 8 กองนะครับ
อืม
ด้วยเงินที่เราช่วยจัดให้ประมาณ 2 ล้าน 2 นะครับ
อืม
พี่โกรับความเสี่ยงได้ระดับ 4 ก็จะมีตราสารหนี้ประมาณ 20% นะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ 10% นะครับ อสังหากองทุนด้านอสังหาพวก REIT เป็นหลักนะครับ 20% แล้วก็ตราสารทุนอีกประมาณ 50% แต่จะเห็นว่าอันนี้มันอาจจะมีการบิดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีการรวบมาจากกองภาษีด้วยนะ
อืม
หลายกองต้นทางเนี่ยนะครับ อย่างที่เคยบอกว่าเพื่อให้ทำธุรกรรมง่ายนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องลงเลขเป๊ะๆกลมๆนะครับ ต่างนิดหน่อยแต่ทำธุรกรรมง่ายโอเค
อืม
นะครับ มาที่กลุ่มแรกนะครับ ตราสารหนี้เนี่ยมีประมาณ 20% นะครับ ก็เป็น KKP INRMF นะครับ ให้เป็น RMF ไปเลย
อืม
นะครับ 1 ปีย้อนหลังได้ 3% นะ แล้วก็ 3 เดือน 1 เดือนบวกอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นกองตราสารหนี้ มากันต่อที่สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ แน่นอนทองคำต้องมีนะในยุคนี้
อืม
SCB Gold H นะครับ มันเป็นช่วงที่น่าปิดความเสี่ยงไว้อยู่สัดส่วน 8% กลมๆเนี่ย1ปีย้อนหลังบวกมา 15% นะครับแล้วก็3เดือน1เดือนบวกตลอดมากันต่อที่กลุ่มกองทุนด้านอสังหานะแบ่งให้2กองนะครับกองแรกเป็นโอนมาจาก RMF ต้นทางนะครับมีอยู่ประมาณ 17% นะครับเป็นเงิน 370,000 กว่าบาทกองทุนนี้เช่นเคยที่เราพูดหลายตอนนะครับถ้ามองย้อนหลังไกลๆเนี่ยขาดทุนนะเช่นกองนี้ลบไป
อืม
6% เกือบ 7% นะครับแต่ว่าพอดูใกล้ๆขึ้นเนี่ยย้อนหลัง3เดือนเนี่ยลบเหลือแค่ลบ 2.5 นะแล้วก็1เดือนบวกแล้วนะครับเช่นเคยนะ
อืม
เราดูไกลๆเกินไปเนี่ยอาจจะไม่สะท้อนปัจจุบันนะครับอาจทำให้เราเข้าใจผิดได้แล้วเสียโอกาสนะครับอันนี้เขาฟื้นขึ้นมานะ
อา ครับ
มาต่อกันที่กองที่2ของกลุ่มนี้นะครับเป็น KWI APV-A นะครับเราจัดให้มาพักใหญ่แล้วกองนี้ลงไปประมาณ 2% กว่านะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องไปกินที่ของ RMF กลุ่มนี้ไปก่อนนะครับเหลือเท่าไหร่ก็เป็นกองปกติกองนี้ลักษณะคล้ายๆกองที่แล้วก็คือว่าย้อนหลัง1ปีขาดทุน
อืม
8% นะครับแต่ว่าพอ3เดือนเนี่ยเกือบไม่ขาดทุนแล้วนะแล้วก็1เดือนล่าสุดกำไรแล้ว
อ๋อ
แนวโน้มดีขึ้นถือได้นะครับจัดได้
อืม
มาที่กลุ่มใหญ่ครับพี่โตนะครับเป็น4กองตราสารทุนนะครับชื่อจะคุ้นๆแหละใครตามดูเราจะเริ่มคุ้นชื่อแล้วแต่ว่าเรารู้แหละว่าทำเองยากนะครับเราช่วยให้
อืม <chuckles>
นะครับมากันที่กลุ่มตราสารทุนมีอยู่4กองสัดส่วนประมาณ
อา
50% เศษๆกองแรกนะครับเป็นหุ้นเทคทั่วโลก KKP GNP-H กองนี้จะล้อตามดัชนี NASDAQ ค่อนข้างใกล้ชิดแต่ว่าความผันผวนต่ำกว่า
อืม
นะครับขีด H เพราะว่าช่วงนี้ขอปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้ก่อน
อา
ลงทุนไป 24% เพราะว่า Market Cap เขาใหญ่จริงนะครับแล้วมันเป็นตัวที่จะช่วยสร้างความเติบโตให้กับพอร์ตได้ย้อนหลัง1ปีกองนี้บวกไป 15% นะครับแล้วก็ย้อนหลัง3เดือน1เดือนบวกหมดเลยนะครับต้องมีอีกอันนึงก็คือ
อืม
SCBCE นะครับเป็นกองทุนดัชนีหุ้นจีนนะครับที่อยู่ในตลาดฮ่องกง 10% กลมๆนะครับเป็นเงิน 200,000 กว่าบาทย้อนหลัง1ปีบวกมา 6% กว่าย้อนหลัง3เดือนโดดเด่นมากบวกเกือบ 19% ครับ
โอ้โฮอืม
ถือไว้นะครับไปต่อกันที่อีกกองนึงนะครับยุโรปเรายังเที่ยวยุโรปอยู่นะเที่ยวแล้วเที่ยวอยู่เที่ยวต่อไป
อืม อา
นะครับ TMBEG นะครับลงทุน 10% กลมๆเลยนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับทำไมถึงอยากเที่ยวยุโรปเพราะว่า1ปีพี่บวก 20% นะครับแล้วก็3เดือน1เดือนเนี้ยบวกกันสวยงามนะฮะควรมีไว้ในพอร์ตนะครับ
อืม อา
กองสุดท้ายของพอร์ตพี่โกที่ปลายทางนะครับสัดส่วนประมาณ 6% กว่าเพื่อนบ้านเราเองนะครับ Principal VNEQ-A
อา
เพื่อนบ้านเราน่ารักครับ1ปีย้อนหลังบวก 26%
โอ้โฮ
นะแล้วก็3เดือน1เดือนก็เป็นบวกหมดเลย
เอออันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่ตะกี้เราพูดถึงว่าพี่โกอ่ะถือเวียดนามอยู่2กอง
ครับ
นะครับ กองที่เราแนะนำเนี่ย1ปีย้อนหลังบวก 26% แต่กองที่พี่โกถืออ่ะมันไม่วิ่งตามไปนะ
ครับ
เราก็มาจัดให้พี่โกแล้วเรียบร้อยตรงนี้
ครับ ถ้าเห็นภาพอย่างเงี้ยเราพอจะจินตนาการได้ว่ากองเวียดนามของพี่โกเมื่อก่อนต้องขาดทุนลึกกว่านี้
อืม
แล้วก็ฟื้นขึ้นมา
อา
แต่ก็ยังไม่พ้นน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาเข้าในจังหวะที่เราแนะนำแบบกองเนี้ยมันจะกำไร
ครับ อา
นะครับ
โอเคถ้างั้นมาสรุปพอร์ตพี่โกนะครับปลายทางมีเงินให้เราจัดการเนี่ย 2,170,000 บาท
ครับ
นะครับโดยประมาณถ้าดูตามเนี้ยผลตอบแทนย้อนหลัง1ปีพี่เก่ง
ครับ
6.67%
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้มีถัวเฉลี่ยกองที่ขาดทุนด้วยนะ ถ้าดูย้อนหลัง1ปีเนี่ยนะครับแปลว่าตัวที่มันบวกมันโดดเด่นจริงๆครับ
โอเคครับถ้างั้นสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าพี่โกนะครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วก็มั่นใจขึ้นกับสิ่งที่จริงๆเราได้แนะนำพี่โกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับเราพี่โกเปิดบัญชีเราด้วย
นะครับ พี่โกเปิดบัญชีแล้วด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณพี่โกมากเลยนะครับก่อนจบ
ครับ
EP นี้นะครับพี่เก่งมีอะไรอยากฝากไปถึงผู้ชมไหมครับ
ข้อสังเกตจากพอร์ตนี้นะครับก็จริงๆมีหลายหลายครั้งเหมือนกันนะครับก็คือว่าการลงทุนในหุ้นธีมเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนสูงในช่วงแรกๆได้นะครับแล้วพอเราเข้าไปปลายทางแล้วเนี่ยนะครับแล้วพอมันลงมาเร็วเนี่ยเราออกไม่ทันนะครับอย่างเช่นกองนี้ในพอร์ตของพี่โกเนี่ยขาดทุนไป 71% นะครับธุรกิจยังดีอยู่ดีต่อโลกเป็นประโยชน์เขายังดำเนินงานอยู่นะครับแต่ราคาที่เราเข้าแล้วเราไม่ได้ออกเนี่ยอาจทำให้เราเจ็บได้
ก็คือเจ้าออกนะครับอันนี้ที่เราเคยพูดกัน
ครับ
นะครับถ้าเจ้าออกครับช่วยปลุกพวกเราด้วยนะครับเราก็จะได้ออกไปด้วยนะครับ
เจ้าไม่ปลุกแต่ Treasurist อาจจะช่วยปลุก
<laughs> งั้น Treasurist เราช่วยปลุกเองครับ โอเค สำหรับท่านใดนะครับที่เปิดพอร์ตขึ้นมาเช็คแล้วช็อกส่งพอร์ตเข้ามาให้เราได้นะครับเราจะขึ้น QR code ไปให้นะครับแล้วเราจะพาคุณไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วยกันพบกันใหม่ EP หน้าครับกับอู่ซ่อมพอร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ